ครับก็สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่าน ในคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์แล้วฟันธงตัวเลข สามตัวและสองตัวล่างกัน นะครับ เลขสามตัวที่มาแรงที่สุดตอนนี้ หลักสิบให้เราเลือกไปที่ เจ็ดศูนย์สาม นะครับ ส่วนหลักสิบ สองตัวล่างให้เลือกไปที่ สามหกเก้า มีโอกาสถูกรางวัลได้ วันที่ สิบหก มีนาคมนั่นเอง นะครับ ทีนี้เราจะมาฟันธงมาวิเคราะห์เลขสามตัวจับคู่กัน ว่าทำกันยังไง นะครับ สองตัวล่างก็เหมือนกัน เรามาฝึกคิดฝึกคำนวณไปพร้อมๆกัน แล้วช่วงท้ายคลิป เดี๋ยวเราจะมาฟันธงวันที่ สิบหก มีนาด้วยว่า สามตัวได้เลขตัวไหนบ้างและสองตัวล่างด้วย นะครับ เรามาดูสูตรสามตัวก่อน ผมจะย้อนให้ดูนะครับงวดที่ผ่านผ่านมาก่อนว่า คิดกันยังไงทุกคนจะได้คิดเป็นทำเป็นนั่นเอง นะครับ ผมจะย้อนให้ดูสักสองงวดจากวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ เจ็ดศูนย์ศูนย์ กับ ห้าหนึ่ง นั่นเอง นะครับข้อมูลที่เราจะคำนวณก็คือรางวัลที่หนึ่ง สองตัวล่าง เลขหน้า ครั้งที่หนึ่งที่สองอันนี้เรียงให้ถูกต้องเลขท้ายเช่นกันห้ามสลับกัน นะครับ เราไปดูจุดที่เราต้องคำนวณนะครับไปที่หลักร้อยก่อน วงตามที่ผมวงให้ดูนะครับให้วงไปที่หลักพันรางวัลที่หนึ่ง หลักหน่วยรางวัลที่หนึ่ง และหลักหน่วยครั้งที่ สองของเลขท้ายนั่นเอง นี่คือหลักร้อยจุดที่เราต้องคำนวณ หลักสิบให้วงไปที่หลักหน่วยครั้งที่หนึ่ง หลักสิบครั้งที่สองและหลักสิบครั้งที่สองเลขท้ายนั่นเอง นี่คือจุดที่เราต้องคำนวณหลักสิบทุกงวด หลักหน่วยหลักสุดท้ายวงไปที่หลักหน่วยครั้งที่หนึ่ง หลักสิบหลักหน่วยครั้งที่สองเลขหน้า ทุกครั้งทุกงวดให้ใช้จุดนี้ ผมจะวงให้ดูทุกงวดเลยนะครับให้ใช้จุดเดียวกัน หลักร้อยวงหลักพัน หลักหน่วยหลักหน่วยครั้งที่สองเลขท้าย หลักสิบวงหลักหน่วยครั้งที่หนึ่ง หลักสิบที่สองและหลักสิบที่สองเลขท้ายนั่นเอง หลักสุดท้ายหลักหน่วยวงหลักหน่วยและหลักสิบหลักหน่วยครั้งที่สองเลขหน้า นะครับแล้วงวดต่อไปคืองวดที่จะออกงวดหน้า เราก็วงไปที่เดิมคือหลักพัน หลักหน่วยหลักหน่วยครั้งที่สองเลขท้าย วงไปหลักหน่วย นะครับ หลักสิบครั้งที่สองและหลักสิบที่สองเลขท้ายนั่นเอง นะครับ นี่คือจุดที่เราต้องใช้ในการบวกเลขทุกงวดในแต่ละหลักนั่นเอง เรามาดูการบวกเลขกันนะครับ สูตรตัวนี้ใครบวกเลขเป็นทำได้ทุกคนบวกแล้วออกบวกแล้วออกได้เลยนะครับ ไปดูที่หลักร้อยก่อน หลักร้อยนะครับแปดศูนย์ห้านะครับเราตั้งเลยนะครับแปด บวกศูนย์แล้วก็บวกห้านั่นเอง นะครับ หลักสิบ ห้า หนึ่ง แปด เราก็ตั้งห้าตั้งหนึ่งแล้วก็ตั้งแปด แบบนี้ บวกกันนะครับหลักหน่วยห้า หนึ่ง แปดเหมือนกันนะครับห้า บวกหนึ่ง แล้วก็บวกแปดนั่นเอง วิธีการคำนวณนะครับให้ทุกคนไปฟันธงหลักสิบก่อน หลักสิบคือตัวกลางตัวนี้ หลักสิบจะมีทั้งหมดแค่สามตัวเท่านั้น ห้า หนึ่งเป็นหก หกบวกแปด สิบสี่ พอได้สิบสี่แล้วนะครับเราเอาแค่ตัวท้ายคือเลขสี่มาตั้ง สี่ ให้เพิ่มครั้งละสามแต้ม เป็นเจ็ดแล้วก็เป็นศูนย์นั่นเอง ให้บวกครั้งละสามแต้มนะครับนี่คือหลักสิบที่เราฟันธงในงวดถัดไปนั่นเอง เราไปดูหลักร้อยก่อนบวกได้สิบสาม สามเป็นสี่ เป็นห้า เป็นหกและเป็นเจ็ด เลขจะมีทั้งหมดอยู่ห้าตัวแบบนี้ หลักหน่วยก็เช่นกันบวกกันได้หกบวกแปด สิบสี่ สี่เป็นห้าเป็นหก เป็นเจ็ดแล้วก็เป็นแปดมีทั้งหมดห้าตัว ถ้าเราจับคู่ทั้งหมด ก็ยังหลายตัวอยู่ นะครับ วิธีการตัดตัวเลข เราจะตัดหลักร้อยแค่ตัวเดียวหลักหน่วยแค่ตัวเดียวมาวางข้างหน้าข้างหลังหลักสิบที่เราเลือกไว้ ตำแหน่งหลักร้อยที่เราจะตัดให้วงไปที่ หลักหน่วยครั้งที่สองเลขหน้าและหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งเลขท้ายคือแปดกับสี่นั่นเอง แปดกับสี่บวกกัน ส่วนหลักหน่วยให้วงไปที่หลักสิบ รางวัลที่หนึ่งกับหลักสิบสองตัวล่างคือศูนย์กับห้านั่นเอง แบบนี้ แต่จะมีอีกตัวหนึ่งเพราะจะต้องครบสามตัวแบบนี้อีกตัวหนึ่งฝั่งหลักร้อยบวกก็จะเป็นเลขหกนั่นเอง อีกตัวหนึ่งฝั่งหลักหน่วยจะเป็นเลขเจ็ด เวลารวมแต้มกัน แปดบวกสี่ได้สิบสอง สองบวกหกได้แปด คู่มิตรของแปดจะเป็นเลขสามนะครับ ถ้าเราไม่เข้าใจก็เราบวกห้าไปก็ได้จะเป็นคู่มิตรกัน หลักหน่วยก็เช่นกันบวกกันได้ห้าได้สิบสองก็คือสอง คู่มิตรเลขสองจะเป็นเลขเจ็ดหรือให้บวกห้าเข้าไปนั่นเอง ทีนี้เลขที่เราจะฟันธงนะครับ ให้เราเลือกข้างบนกับข้างล่าง แบบนี้ตัวไหนที่ซ้ำกันเราเลือกออกมา จะมีแค่ตัวเดียว ข้างบนกับข้างล่างตัวไหนซ้ำกันเราก็เลือกออกมาจะมีแค่ตัวเดียวเท่านั้น เราก็แค่นำเลขเจ็ดไปวางข้างหลัง แบบนี้ และเลขสามไปวางข้างหน้า ก็จะได้เลขสามตัวสามชุดไปเสี่ยงโชคเสี่ยงหวยรัฐบาลในงวดถัดไปนั่นเอง หนึ่งกุมภาคำนวณออกสิบหกกุมภา สามเจ็ดเจ็ด เห็นไหมครับ ทุกจุดทุกตำแหน่งนะครับผมวงเอาไว้นะครับเลขที่เราตัดมาถูกนะครับสามหลักสิบมีเจ็ด หลักหน่วยมีเจ็ดแบบนี้ถูกได้ นะครับ แต่ถ้าจะถูกทั้งหมดรางวัลที่หนึ่งก็ต้องไปลุ้นกันเอาเองข้างหน้า งวดถัดไปเราจะไปเลือกสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือว่าลอตเตอรี่อีกตำแหน่งที่ผมวงเอาไว้เราก็เอามาบวกกัน เจ็ด บวกเจ็ด และบวกหนึ่งนั่นเอง แปด บวกหนึ่งและบวกศูนย์นั่นเอง แปดบวกหนึ่งบวกสามนั่นเอง แค่บวกเลขให้ถูกต้องเราก็ทำได้เลยนะครับ เราไปฟันธงที่หลักสิบก่อนบวกกันได้เก้า เราก็นำเลขเก้ามายืดแต้มเพิ่มไปสามแต้มได้สองเพิ่มไปสามแต้มได้ห้า เพิ่มครั้งละสามแต้ม ไปดูที่หลักร้อยเจ็ด เจ็ด สิบสี่เป็นสิบห้า ห้าเป็นหก เป็นเจ็ดเป็นแปดและก็เป็นเก้า เลขจะมีห้าตัว แปดบวกหนึ่งได้เก้าบวกสาม สิบสอง สองเพิ่มเป็นสาม เป็นสี่เป็นห้าแล้วก็เป็นหกจะมีห้าตัวเช่นกัน ทีนี้เราจะตัดตัวเลขให้เหลือแค่ตัวเดียวเราก็วงไปที่เดิมหลักร้อยนะครับวงหลักหน่วยครั้งที่สองเลขหน้าหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งเลขท้ายนั่นเอง สาม บวกสอง ฝั่งหลักหน่วยก็วงไปที่หลักสิบรางวัลที่หนึ่งหลักสิบสองตัวล่างเจ็ด บวกห้า ตัวสำคัญอีกตัวหนึ่งฝั่งหลักร้อยก็คือเลขสามนั่นเอง ฝั่งหลักหน่วยจะเป็นเลขสอง เวลาบวกกันสาม สองเป็นห้า ห้าบวกสามได้แปด คู่ของแปดจะต้องเป็นเลขสามจะเป็นคู่มิตรกันหรือบวกห้า เจ็ด ห้า สิบสองเป็นสี่ คู่มิตรเลขสี่จะเป็นเก้าหรือบวกห้าเข้าไป ทั้งหมดห้าตัวเราไม่จำเป็นต้องเลือกทั้งหมดเราคัดเฉพาะตัวที่ ซ้ำกันออกมาเป็นตัวเด่น ตัวที่ซ้ำกันออกมาจะมีแค่ตัวเดียวทุกงวดจะเป็นตัวเด่นนั่นเอง เรานำเลขสี่ไปวางข้างหลัง นะครับนำเลขแปดไปวางข้างหน้า เลขมีสามชุดแบบนี้ เราคำนวณจากสิบหกกุมภาออกวันที่ หนึ่งมีนาคม แปด เก้า สี่ใครที่ดูในงวดที่ผ่านมาหวังว่าคงจำสูตรนี้ได้ หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนั่นเองแล้วตัวที่ออกคือตัวนี้ แบบนี้เราตัดเลขถูกต้อง นะครับแปด เก้าและก็สี่นั่นเอง ทีนี้ใครที่สนใจอยากได้สูตรไปคิดเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ อันนี้ถ้าชอบคิดนะครับ นี่คือความจริงที่เราสามารถพิสูจน์เองได้ อยากได้สูตรให้ติดต่อมาเบอร์นี้ ศูนย์ หก ห้า แปด แปด สอง เก้า สาม ศูนย์ ศูนย์ นั่นเอง เบอร์นี้เป็นเบอร์ ไอ ดี ไลน์ และเป็นเบอร์โทรด้วย ใครมีไลน์ก็พิมพ์เบอร์นี้เข้าไป ใครไม่มีก็โทรเข้ามาได้ เดี๋ยวผมส่งสูตรไปให้ เพราะสูตรที่ส่งไป จะมีบอกด้วยว่าอีกตัวหนึ่งสำคัญตัวนี้ คือตัวไหนนั่นเอง ฝั่งนี้ก็เช่นกัน เพราะทุกตัวเรารู้หมดแล้ว สูตรที่ส่งไปให้จะบอกทุกจุดทุกตำแหน่งนั่นเอง คิดง่ายบวกเลขเป็นทำได้เลยนะครับ งวดละสามชุดเท่านั้น สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ สอบถามเพิ่มเติมได้ เรามาดูงวดหน้ากัน เรามาดูว่าวันที่ สิบหก นะครับ มีนาคมคืองวดหน้า ได้เลขตัวไหนบ้างที่ผมวงเอาไว้ แปด สี่ หก แปด บวก สี่ และก็บวก หก นั่นเอง ที่วงเอาไว้ เก้า สาม ห้า เก้า บวก สาม และก็บวก ห้า นั่นเอง เก้า สาม ศูนย์ ที่วงเอาไว้ บวก สาม แล้วก็บวก ศูนย์ นั่นเอง เราก็ไปฟันธงหลักสิบก่อน เก้า สาม เป็น สิบสอง สอง บวก ห้า ได้ เจ็ด สิบเจ็ด ก็คือ เจ็ด นั่นเอง เราเอาเลข เจ็ด ตัวนี้ มาตั้ง แล้วเพิ่ม สาม แต้มได้ ศูนย์ เพิ่ม สาม แต้มได้ สาม นั่นเอง แบบนี้ เพราะฉะนั้นฝากให้ทุกคนไว้พิจารณา ถ้าจะไปเลือกลอตเตอรี่หรือว่าหวยรัฐบาลให้ติดหลักสิบที่ เจ็ด ศูนย์ สาม เอาไว้ สาม ตัวรางวัลที่หนึ่งมีโอกาสถูกสูงมาก ส่วนตัวที่จะจับหลักร้อยหรือหลักหน่วย แปด บวก สี่ บวก หก ได้เท่ากับ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง และก็ สอง เลข ห้า ตัวนี้มีความเป็นไปได้ว่าจะออกในตำแหน่งหลักร้อยในงวดถัดไปนั่นเอง สอง สาม สี่ และก็ ห้า และก็ หก บวกกันได้ สิบสอง นะครับ เลข ห้า ตัวนี้ก็เช่นกัน แต่ทีนี้เราจะเลือกแค่หนึ่งเดียวมาวางข้างหลังตรงนี้ หลักหน่วยนะครับ และหลักร้อยแค่ตัวเดียวเท่านั้น เราก็นำตัวนี้ กับตัวนี้มาตั้ง <coughs> ก็คือ ศูนย์ กับ หนึ่ง นั่นเองนะครับ แล้วก็นำตัวนี้หลักหน่วยมาตั้ง คือหลักสิบรางวัลที่หนึ่ง หลักสิบ สองตัวล่างแบบนี้ แบบนี้ แต่ก็จะมีแค่อีกตัวเดียวแค่นั้นเอง เป็นจุดสำคัญมาก เอามาวางแล้วก็บวกรวมแต้มกัน บวกได้เท่าไหร่ คู่มิตรก็คือเพิ่มไปห้าแต้ม จะมีแค่ตัวเดียวเท่านั้น จากข้างบนและข้างล่าง จะมีตัวเดียวที่ซ้ำกัน ฝั่งนี้ก็เช่นกัน จะมีตัวเดียวที่ซ้ำกัน แค่ตัวเดียวเท่านั้น วางข้างหลังและวางข้างหน้า ก็จะได้เลขสามตัวสามชุดนั่นเองนะครับ ที่มาทำให้ดูก็ไม่ได้มาชักชวนหรือว่าแนะนำให้ไปเล่นทุกคนนะครับแต่ถ้าใครชอบเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลอยู่แล้ว สูตรนี้ผมเชื่อว่าน่าจะนำไปพิจารณาได้ มีความเป็นไปได้สูง ไม่ต้องไปฝันไม่ต้องไปเดานะครับ สนใจก็ติดต่อเข้ามา ศูนย์ หก ห้า แปด แปด สอง เก้า สาม ศูนย์ ศูนย์ นะครับเบอร์นี้เป็นเบอร์ ไอ ดี ไลน์ และเป็นเบอร์โทรด้วย ยินดีให้คำปรึกษาทุกท่านเกี่ยวกับวิธีการคำนวณตัวเลขนะครับ นี่คือข้อมูลงวดวันที่ สิบหก มีนาคมกับสูตร สาม ตัวนั่นเองนะครับทีนี้ไปดูสูตร สอง ตัวล่างบ้าง สูตร สอง ตัวล่างก็เหมือนกันแต่เราคิดแค่สองหลักเท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะวงเอาไว้ก่อน ให้ทุกคนรู้ที่ไปที่มาตำแหน่งที่เราจะบวกกันนะครับ ฟังหลักสิบวงหลักแสน หลักร้อยกับหลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่สองนั่นเอง ฟังหลักหน่วยให้วงไปที่หลักสิบรางวัลที่หนึ่ง หลักสิบครั้งที่หนึ่งเลขหน้าและหลักสิบครั้งที่สองเลขท้ายนั่นเอง ผมจะวงให้ทุกงวดเลยนะครับ จะวงจุดเดียวกันนะครับเป็นจุดที่ออกบ่อยที่สุดนั่นเองนะครับจำแค่จุดที่ผมวงเอาไว้แล้วก็ไปบวกด้วยตนเองได้หลังจากวันที่สิบหกออกไปแล้วนะครับ วงเหมือนกันทุกจุดเลยนะครับห้ามเปลี่ยนจุดเด็ดขาดแบบนี้ หลักหน่วยก็วงตรงนี้นะครับหลักสิบครั้งที่หนึ่งเลขหน้าหลักสิบที่สองเลขท้ายนั่นเอง ทีนี้มาดูการบวกเลข ผมเชื่อว่าทุกคนบวกเลขเป็นอยู่แล้วนะครับ แต่ทำให้ดูเพื่อให้ทุกคนได้เข้าใจว่าวิธีการบวกวิธีการตัดเลขแค่นั้นเองห้า หก ห้า ห้าบวกหกและบวกห้านั่นเองศูนย์บวกแปดบวกแปดและบวกแปดแบบนี้ เราไปฟันธงไปที่หลักสิบก่อนห้า หก สิบเอ็ดคือหนึ่ง หนึ่งบวกห้าได้หกพอได้หกแล้วนะครับให้ทุกคนนะครับเพิ่มไปสามแต้มหกเพิ่มสามจะได้เก้าเพิ่มสามได้สองเพิ่มสามได้ห้าเพิ่มครั้งละสามแต้มนะครับตัวที่เราบวกได้ตัวนี้เราจะไม่เอานะครับคงเข้าใจนะครับบวกได้เท่าไหร่เราไม่เอาเอาตัวถัดไปเพิ่มครั้งละสามแต้มศูนย์ แปด แปดได้สิบหก หกเป็นเจ็ดเป็นแปดเป็นเก้าเป็นศูนย์นั่นเองทีนี้เราจะตัดตัวเลขห้าตัวเหลือแค่ตัวเดียวให้วงไปที่หลักหมื่นกับหลักพันสองจุดนี้ห้าบวกแปดแต่ก็จะมีอีกตัวหนึ่งที่เป็นเคล็ดลับสำคัญก็คือเลขสองนั่นเองเราต้องรู้อีกตัวหนึ่งนะครับห้า แปด สองบวกกันได้สิบห้าคู่ของห้าเป็นคู่มิตรกันจะเป็นเลขศูนย์หรือบวกห้าเข้าไปจากห้าตัวเราเลือกตัวที่ซ้ำกันออกมาแค่ตัวเดียว เอาเลขศูนย์ไปวางข้างหลังหลักสิบที่เราเลือกไว้ งวดละสามชุดวันที่หนึ่งกุมภาออกสิบหก เห็นไหมครับเลขออกห้าศูนย์นั่นเอง สูตรนี้ใครดูงวดที่ผ่านมานะครับก็ยังเป็นสูตรเดิมนะครับสูตรเก่านั่นเองเรามาทบทวนให้ดูอีกครั้งหนึ่งแค่นั้นเอง นะครับเพราะงวดที่แล้วก็ออกห้าสี่เช่นกันนะครับ งวดถัดไปนะครับตำแหน่งที่เราวงเอาไว้เราก็มาบวกกันแปดศูนย์หนึ่ง แปดบวกศูนย์บวกหนึ่งใครดูงวดที่ผ่านมาผมก็บวกให้ดูแบบนี้ เจ็ดหกศูนย์นะครับ เจ็ดบวกหกแล้วก็บวกศูนย์นั่นเอง แปดศูนย์หนึ่งบวกกันได้เก้า เก้าเพิ่มสามนะครับ ก็จะได้เท่ากับเลขสองเพิ่มสามได้ห้าเพิ่มสามได้แปดนั่นเอง นะครับไปย้อนดูได้นะครับนี่คือเลขที่ผมฟันธงงวดที่ผ่านมานั่นเองนะครับหลักสิบ สอง ห้า แปดและหลักหน่วยจะเป็นสาม สี่ ห้า หกแล้วก็เจ็ดนั่นเอง เราจะเลือกตัวไหนดีเราก็วงไปที่หลักหมื่นกับหลักพันตรงนี้ สี่บวกเจ็ด แต่อีกตัวหนึ่งสำคัญมากเราต้องรู้ให้ได้ ใครที่ได้สูตรไปก็จะรู้เองว่าตัวไหนมาวางนะครับ สี่ เจ็ด แปดนะครับได้สิบเก้า คู่ของเก้าจะเป็นเลขสี่หรือบวกห้าเข้าไป ทีนี้เลขที่เราเลือกก็คือเลขที่ ซ้ำกันนั่นเองจะเป็นเลขสี่ตัวเดียว เราก็เอาเลขสี่มาวางข้างหลัง แบบนี้ สามชุด สิบหกกุมภาออกวันที่หนึ่งมีนาคมออกมาห้าสี่นั่นเอง ถ้าเราตัดเลขถูกต้อง ก็จะมีชุดหนึ่งที่ถูกได้นั่นเอง นะครับ นี่คืองวดที่ผ่านผ่านมานะครับ ถ้าสนใจนะครับก็อย่างที่บอกไว้นะครับเราจะส่งให้เฉพาะใครที่ ชอบคิดชอบคำนวณตัวเลขเป็นความจริงที่เราสามารถพิสูจน์เองได้ นะครับชอบเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับศูนย์ หก ห้า แปด แปด สอง เก้า สาม ศูนย์ ศูนย์เบอร์นี้เป็นเบอร์ ไอ ดี ไลน์ และเป็นเบอร์โทรด้วย นะครับเพราะสูตรที่ส่งไปให้จะมีบอกตัวนี้ไปด้วยอีกตัวหนึ่งแค่นั้นเอง เราไปดูงวดหน้ากัน เราไปดูว่าวันที่สิบหกมีนาคมเลขในแต่ละหลักมีเลขตัวไหนบ้าง แปดบวกหกและก็บวกหกนั่นเอง ตรงนี้เก้า บวกสามแล้วก็บวกห้านั่นเอง แปด หก สิบสี่นะครับ สี่บวกหกได้สิบก็คือศูนย์นั่นเอง ถ้าบวกสามก็จะได้เท่ากับเลขสามบวกสามได้หกบวกสามได้เก้า สรุปแล้วนะครับ วันที่สิบหกมีนาคมถ้าเราจะไปเลือกสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับหลักสิบ สาม หก เก้ามีโอกาสถูกสูงมาก นะครับ เก้าบวกสาม สิบสอง สองบวกห้าได้เจ็ด เจ็ดเป็นแปดเป็นเก้าเป็นศูนย์แล้วก็เป็นหนึ่งหลักหน่วยก็เช่นกัน เลขห้าตัวนี้มีโอกาสออกสูงมาก แต่ถ้าเราไม่เลือก เราถ้าเราจะเลือกทั้งหมดจับคู่กันจะเป็นสิบห้าคู่ แต่ถ้าเราจะคัดตัวเดียวเราก็เอาตำแหน่งนี้กับตำแหน่งนี้มาบวกกัน แต่ว่าจะมีอีกตัวหนึ่งที่สำคัญกว่า จะเป็นตัวไหนแค่นั้นเองมาวางบวกได้เท่าไหร่ก็เป็นคู่มิตรคู่มิตรก็คือบวกห้านั่นเอง เราก็จะดูว่า ข้างบนกับข้างล่างตัวไหนที่ซ้ำกันตัวนั้นแหละ จะเป็นตัวทีเด็ด เอามาวางข้างหลังหลักหน่วยตรงนี้ ก็จะเป็นเลขสองตัวล่างสามชุดนั่นเอง นะครับสนใจอยากได้สูตรไปคิดนั่งคำนวณด้วยตนเอง ศูนย์ หก ห้า แปด แปด สอง เก้า สาม ศูนย์ ศูนย์ นั่นเองนะครับเบอร์นี้คือเบอร์ ไอ ดี ไลน์ และเป็นเบอร์โทรด้วย นะครับเรามาลุ้นกันนะครับว่าวันที่ สิบหก มีนาคมนะครับหลักสิบตัวไหนจะออกหลักหน่วยตัวไหนจะออก สามตัวก็เช่นกันนะครับเรามาลุ้นกันนะครับว่า หลักร้อยตัวไหนจะออกหลักสิบที่ฟันธงให้จะออกได้จริงหรือไม่ตัวไหนจะออก อยากรู้ว่าตัวเดียวคือตัวไหนตัวเดียวตัวไหนนะครับ ทักมาสอบถามเพิ่มเติมได้ เรายินดีให้คำปรึกษาทุกท่าน นะครับ สูตรการคำนวณนะครับ เป็นแนวทางการคำนวณจากสถิติที่ผ่านมานะครับเราไม่ได้รู้ล่วงหน้าว่าเลขตัวไหนจะออกนะครับ และไม่ได้มาชวนหรือว่าแนะนำให้ใครไปเล่นถ้าชอบคิดชอบคำนวณสูตรก็ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ นะครับแต่ห้ามนำไปเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับ สูตรการคำนวณก็จะประมาณนี้ นะครับชอบคิดชอบคำนวณก็อย่าลืมกดติดตามหรือว่ากดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจกับทางช่องเรานะครับ ก็ขอให้ทุกท่านพบเจอแต่สิ่งดีๆมีโชคมีลาภ คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองและสำคัญที่สุด สุขภาพร่างกายแข็งแรง พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ